เอา ตวยเข้าไป นี่คือแฟบบ่มีนี่ ผู้ตวยผู้แหย่
แล้วนั่นมาเปิดอีก
ที่ไหน
ทางอันนี้วะ
เบิดแล้วติทางนี้ ทางนั้นหลายเลยล่ะ โอ้ รถใส่จารบีของแท้เลย เทนหมดเลย
เออ มันอยู่ยาก ขี้คร้านใบ อันกูบ่ตายกัน เอ้า
อัดบลูทูธ
โอ้ย
อันน้ำผึ้ง
ขี้คร้านรำคาญตัว อัดอันขี้เมานี่ ตัวเทียซะแล้วคุ้มหมดปี
อันไหนอันเนี้ย ดีกว่าติ
เออ จะไปใส่หยังวะ
เล็กเดียว เออ ใส่นำกันก็รถดำเลยแหล้ว หางขี้เมาไหม มันหวกแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใด
เอามาเสียบใหม่